นาที ยี่สิบ ทีมไทยบุกมันน่ากลัวทำชิ่งเข้าเขตโทษแต่โดนสกัดไม่เกรงกลัวเข้าทางของอนันต์หยอดย้อนมาเข้าหัว ทีมภาคพันธมิตรแต่โดนปัดได้เจียนตัว นาที สามสิบหก พันธมิตรสกิดให้ นิติพงษ์เสลานนท์ทำชิ่งขึ้นกลับมาอย่างไว และก็ส่งอย่างสวยให้อัครพงษ์สับไก่แต่ว่าเหินข้ามคานบอลลอยไปดูไบ
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
เข้าสู่ครึ่งหลังนิติพงษ์ให้รุ่งรัตน์เห็นช่องก็จ่ายให้ธีรศักดิ์มาตามนัดตอกส้นให้อย่างสวยได้วิ่งเข้ามาซัดแต่ว่าหลุดกรอบไปบอลลอยไปไซปรัส
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
นาที หกสิบ ทีมชาติไทยดักได้ได้โอกาสแล้วช้างศึกธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ซัดทันทีกะจะยิงให้วอดวายแต่ว่าหลุดกรอบไปบอลลอยไปหนองคาย
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
นาที แปดสิบห้า เอกนิตให้วันชัยหยอดบอลไปหน้าโกธีรศักดิ์ก็จัดให้ได้โขกเต็มกระบาลไปติดแขนเต็มๆใบแต่ไม่ได้จุดโทษเพราะอาจารย์ไม่ว่าอะไรนาที แปดสิบแปด วรชิตกนิษฐ์ศรีปั่นฟรีคิกโค้งโค้งบอลพุ่งเป็นวิถีข้ามกำแพงไปแล้วแต่แต่ว่าน้ำหนักไม่พอดีหลุดกรอบไปผิดคาดลอยไปสุราษฎร์ธานี
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกา ศ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.